ทางด้าน Facebook นะฮะอ้าว
อุ้ย เอาโอ้โห
เฮ้ยนี่คุณให้ตังค์ช่างภาพป่ะเนี่ยแอตเต้
โอ้โหเป็นไงอันนี้ส่งจุ๊บไม่ได้ส่งจุ๊บให้ช่างภาพนะส่งจุ๊บให้แอตเต้
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอ้ยโอ้โหขวางเลยขวาง
นี่เดี๋ยวนะ นะครับเนี่ยกองเชียร์นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้างๆใครครับข้างๆใครครับโทษที
ไม่รู้จัก
ใช่หรือเปล่าครับใช่แฟนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่รู้จักกันครับไม่รู้จักกัน
อ๋อ
ไม่ไงเขาคงได้คุยกันแล้วครับโอ้โห
แต่นู่นครับน้องดาวครับ
นัดแรกครับ
นี่ครับกองเชียร์ครับ
เสื้อบลอสซันเซลติกครับ
นี่กองเชียร์ครับหัวหินครับ
กองเชียร์หัวหินวิทยาลัยครับ
ไม่แน่ใจนะเนี่ย หน้าบูธแลคตาซอยครับ นะฟาวอะไรเนี่ย แฟนบาสเกตบอลของเราก็ยังอยู่กันอย่างเหนียวแน่นนะ
นี่ นี่น้องเรานี่
สักนิดหนึ่ง
ด้านนู้นครับนี่เชียร์ทีมอะไรครับ เชียร์ทีมอะไรครับ
หัวหินวิทยาลั
หัวหินวิทยาลัยเนี่ยพี่บอกแล้วพี่อ่านปากได้แต่พี่อ่านใจไม่ได้
ย
นี่อันนี้ก็น่ารักครับน่ารักไม่แพ้กับท่า
นี่ครับกองเชียร์ครับหน้าบูแลกซอยครับ พลังใจของคนทุ่มเทครับ